เสรี ซัด ก้าวไกล สมคบคิด ปดิพัทธ์ ขับพ้นพรรคหวังฮุบทั้งผู้นำฝ่ายค้าน รองประธานสภาชี้ช่องยื่น ศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ตรวจ วินิจฉัย วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีที่รัฐสภานายเสรีสุวรรณภานนท์ สว ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ กมธ.การพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภากล่าวถึงกรณีที่พรรคก้าวไกลมีมติขับนายปดิพัทธ์สันติพาดาสสพิษณุโลกพรรคก้าวไกลในฐานะรองประธานสภาคนที่หนึ่งพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรคว่าตามหลักการควรเป็นเรื่องของความขัดแย้งที่สมาชิกไม่สามารถทำงานร่วมกับพรรคได้เพื่อให้ไปหาพรรคการเมืองใหม่สังกัดและยังคงสามารถทำหน้าที่สสได้ต่อแต่ในการขับครั้งนี้กลับเป็นการสมคบตกลงรู้เห็นร่วมกันไม่ได้ขัดแอ ยงกันเพื่อหลบเลี่ยงหาทางออกไม่ต้องพ้นจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งทั้งที่การขับออกจากพรรคควรออกตามธรรมชาติความเป็นจริง ดังนั้นจึงต้องรอดูว่าจะมีผู้ที่ยังติดใจยื่นตรวจสอบให้มีการวินิจฉัยในครั้งนี้หรือไม่ซึ่งสสหนึ่งในสิบของสภาผู้แทนราษฎรก็สามารถหยิบยกให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติการดำรงตำแหน่งได้ว่าการแสดงออกของพรรคก้าวไกลหรือการขับออกจากการเป็นสมาชิกชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่หรือคนอื่นๆก็สามารถยื่นให้ผู้ตรวจการแผ่นดินวินิจฉัยได้ เมื่อถามว่ามองว่าการที่นายปดิพัทธ์ถูกขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของนายปดิพัทธ์และจุดยืนของพรรคก้าวไกลหรือไม่นายเสรีกล่าวว่าเป็นเรื่องที่น่าหนักใจเพราะถือเป็นทางออกเพื่อรักษาสองตำแหน่งทั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรแต่วิธีการนั้นเป็นวิธีที่ไม่ได้ขัดแย้งกันเป็นการตกลงกันเพื่อแยกกันทำหน้าที่ส่วนจุดยืนของพรรคก้าวไกลต่อการกระทำครั้งนี้ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีลักษณะที่สสขัดแย้งกันในพรรคเกิดขึ้น จนมีการขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคแต่ก็ควรรักษาบรรทัดฐานที่การถูกขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนั้นจะต้องเป็นเรื่องความขัดแย้งของสมาชิก ส่วนการกระทำของพรรคก้าวไกลถือเป็นนิติกรรมอำพรางหรือไม่นั้นนายเสรีกล่าวว่าไม่อยากจะให้ความชัดเจนเพียงแต่นิติกรรมอำพรางเป็นเรื่องกฎหมายแพ่งที่มีการปกปิดบางสิ่งบางอย่างไว้